เช็คเงื่อนไข บัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รับเงินซื้อสินค้าเพิ่ม 1,500 บาทแล้ว จะได้รับเงิน 3,000 บาทหรือไม่ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับผู้ที่มีรายได้น้อยจำนวน 14 ล้านคนทั่วประเทศนะคะ เพราะคณะกรรมการศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจ จากผลกระทบของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือสบส ก็ได้มีมติเห็นชอบมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ ด้วยการเพิ่มวงเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนจำนวน 500 บาทต่อคนต่อเดือนเป็นระยะเวลา 3 เดือน ซึ่งมาตรการดังกล่าวก็มีชื่ออย่างเป็นทางการว่า โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ส่วนเงื่อนไขในการรับเงิน 500 บาทจากโครงการนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยนะคะ ใครที่มีสิทธิ์ได้รับเงินเพิ่มเติมในรอบนี้นะคะ ผู้ที่มีสิทธิ์ก็คือ ผู้ที่มีรายได้น้อยที่ถือบัตรคนจน หรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทั้งหมด 14 ล้านคนทั่วประเทศนะคะ และจะได้เงินเพิ่มคนละเท่าไหร่ โครงการดังกล่าวนะคะ จะเพิ่มวงเงินซื้อสินค้าให้ผู้ที่ถือบัตรคนจนจำนวน 500 บาทต่อคนต่อเดือน เป็นระยะเวลา 3 เดือน หรือรวมแล้วรับคนละ 1,500 บาท จากปกติผู้ที่ถือบัตรคนจนจะได้รับวงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคจำนวน 200 ถึง 300 บาทต่อเดือน โดยมีรายละเอียดดังนี้นะคะ กลุ่มที่ 1 นะคะ รายได้ไม่เกิน 30,000 บาทต่อปีจำนวน 3.6 ล้านคน ปกติจะได้รับวงเงินซื้อสินค้าอยู่ที่ 300 บาทต่อเดือน ก็จะเพิ่มเป็น 800 บาทต่อเดือนนะคะ กลุ่มที่ 2 นะคะ รายได้เกิน 30,000 บาทต่อปีจำนวน 10.3 ล้านคน ปกติได้รับวงเงินซื้อสินค้าอยู่ที่ 200 บาทต่อเดือน ก็จะเพิ่มเป็น 700 บาทต่อเดือนนะคะ ซึ่งสามารถกดเป็นเงินสดได้หรือไม่นะคะ ผู้ที่ถือบัตรคนจนนะคะ ก็ไม่สามารถที่จะกดวงเงิน 500 บาทดังกล่าวนี้นำมาใช้เป็นเงินสดได้นะคะ และหากใช้เหลือนะคะ ก็ไม่สามารถทบเป็นวงเงินซื้อสินค้าในรอบถัดไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วให้ใช้หมดภายในเดือนนั้นนะคะ ต่อไปนะคะ จะได้รับเงินเมื่อไหร่นะคะ ปัจจุบันขั้นตอนการนำเสนอโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็ยังไม่เสร็จสิ้นนะคะ โดยหลังจากนี้ก็จะนำเสนอโครงการต่อคณะรัฐมนตรีในวันที่ 22 กันยายน 2563 จึงคาดว่าจะเริ่มจ่ายเงินงวดแรกได้ในวันที่ 1 ตุลาคม 2563 นะคะ งบประมาณที่ใช้มาจากไหน โครงการนี้นะคะก็ใช้งบประมาณรวมทั้งสิ้น 21,000 ล้านบาทนะคะ โดยนำมาจากเงินกู้เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคม ในกรอบวงเงิน 400,000 ล้านบาทนะคะ ได้เงินบัตรคนจนเพิ่ม 1,500 บาทแล้ว จะได้รับเงินแจก 3,000 บาทอีกหรือไม่ ผู้ที่ถือบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ไม่มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการรับแจกเงิน 3,000 บาท หรือโครงการคนละครึ่งนะคะ เนื่องจากว่าถือว่าได้รับความช่วยเหลือแล้วนะคะ วงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคคืออะไร วงเงินช่วยเหลือค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็น สินค้าเพื่อการศึกษา และวัสดุการเกษตร เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของผู้ที่ถือบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกคน โดยผู้ที่ถือบัตรคนจนจะได้รับวงเงินทุกๆวันที่ 1 ของเดือนนะคะ ผู้ที่ถือบัตรคนจนก็สามารถนำวงเงินดังกล่าวไปซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็น สินค้าเพื่อการศึกษา และวัสดุการเกษตร ในร้านธงฟ้าประชารัฐ และร้านค้าอื่นๆที่กระทรวงพาณิชย์กำหนดนะคะ ซึ่งผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนก็สามารถใช้ได้ไม่จำกัดจำนวนครั้ง แต่ต้องไม่เกินวงเงินที่กำหนด แล้วก็ไม่สามารถที่จะกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะ สรุปนะคะ ผู้ที่ถือบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะได้รับวงเงินซื้อสินค้าเพิ่ม คนละ 500 บาทต่อเดือนเป็นระยะเวลา 3 เดือน รวมรับ 1,500 บาทนะคะ แต่ผู้ที่ถือบัตรคนจนไม่มีสิทธิ์ที่จะไปลงทะเบียนรับเงิน 3,000 บาทจากโครงการคนละครึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ